สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะฮะ วันนี้น้องแบงค์ก็มาแล้วเดิน เบิ่งสิคนอีหยังมาแน่นี่ โอ้คนของหลายนี่ คนยังมาแบงค์เนี่ย
ได้ตู้เย็นกับเครื่องซักผ้า
โอ้ สิไปเมื่อไรเนี่ย
เก้าแปดตอนเช้า
คือคนเอาไว้เร็วละสะจอดในบ่รถนะ
บออันอันนี้จะไปไว้เฮือนเฮาก่อนสิคนลงสิเอาไปล้างก่อน
อ๋อ
สิได้เอาของยัดเข้าข้างในในในตู้เย็นกับเครื่องซักผ้า
ยังเหลืออีกอย่างเนี่ยนี่
เดี๋ยวแต่ละมอไซค์
มอไซค์
นี่เด้อีเขียวนี่
ไอ้ซื้ออันนั้นมาได้แหละไอ้ซื้ออัน แนวตักอันนั้นมาแล้ว
หมดงวดแล้วเด้อมอไซค์เขานะ มอไซค์ไปหมดงวดตอนแบ่งลงมาโควิดรอบแรก
อืม มี
เดี๋ยวซื้อเลยอีกคันหนึ่ง
อันอันยังสันเนี่ย
สายไฟกอบตัดต่อตรงเพิ่นเพิ่นสิไปต่อปลั๊กใหม่
เอาคือต่อตรงอย่างนั้นต่อเซฟในบ้านนะ
เออตะกี้เด้ตะกี้เอาไปไว้บ้านกอบเด้ซะ
เอาคือคือต่อตรง
มันมีปลั๊กเชื่อมเพิ่นก็เลยต่อตรงเลย
อ๋อ พอเอารถตรงรถไถไปแล้ว อืม อืม ขนของเตรียมพร้อม นะ เตรียมตัว มาดูน้องทำทำอะไรครับทุกคน อย่าเฮ็ดโต๊ะใส่เขียงวางเขียงอะนะ สูงๆอย่างหน่อยหนึ่งบ่
อันอันนี้ให้แม่ก็ที่ไปเฮ็ดตังค์ให้แม่ก็เลยเด้อแม่ขอไม่ขออันนั้นน่ะบ่งานแล้วเราเก็บเอาโลด
มีเหล็กเศษมา
เฮ็ดตัง
ตังค์เฮ็ดอันไม้ไปห้องยืมหั่นนะ ไม้มันเอียงมาแล้วมันสิลงมาแล้ว
เสียมได้บ่ล่ะ
อดีบะ
หาได้เลยนาง
ที่เสียมใส่กับอันนี้บ่
โอ้
แม่บอกไปปิดทีวีให้แม่
สองสองสองมือเลยจังหวะได้จังหวะแล้ว
เดี๋ยวเป็นหมื่นหมดแล้ว
ได้ทุนคืนแล้ว
ยังยัง
ยังวะ อาทิตย์นี้แหละได้ทุนคืน
ของเต็มเลยไอ้สั่งทุกมื้อเนาะ ไอ้สั่งของไว้
โค้งมืออะไรหกสิบอะ
อืม
หมดเร็วด้วยนะสองทุ่มกับหมดแล้วเนาะ ทุ่มหนึ่งมันมาขายหมดแล้ว
ประมาณนั้นทุ่มหนึ่ง ซ่อมเต้น เต็นท์มันหักเนาะ เต็นท์ตัวนี้ก็ จะเอาไว้ใช้ที่บ้าน เอาไว้ใช้ที่บ้านนะเต็นท์ตัวนี้ ก็ยังใหม่อยู่ทุกคนนะ ยังได้อยู่ ที่พ่อหมดของแบบสลดไปนะทั้งมอไซค์ทั้งอันนั้น
เปิดท้าย พามาก็เปิดท้ายมา
เออพออยู่หรอก
พาไปกะ หลายคือเรา
จะผ่าว่าต้องไปไหน
น้องคะแต่ตู้เย็นไม่ใส่ไฟป่าเด้ออันนี้นะคะแม่
ใช่แล้ว
ถ้าจะขายไก่อุปกรณ์ไก่ได้ไหมที่นี่
อันแจกไปแล้วมันอันแจกไปแล้ว
เนี่ยเรากำลังทำอยู่
เอาไปเห็นกระเป๋า
ไม่มีใครคนสั่งแค่แบบนี้แต่
เอานี่ ใช่แล้วใช่ใช่ ใช่แล้วไป อันนั้น คนก็ได้
แม่เอากระถางลูกเลยกับเขาก็ได้แบงเอ้ย
แนวโครงบ้านเสร็จก็จะขึ้นอันนี้คน โคตรน้ำไม่ได้แม่นตัวนี้
ฮะ
แต่งามเลยแต่มัน
เอ้ยโห
ตายยากเลยนะนี่
เดี๋ยวมัน
มันใหญ่ขึ้นบ่
เออไงอะไรเนี่ย
ก็มาซ้ำเก่า
มาที่มาซ้ำเก่าได้ นี่ก็ถอดขึ้นถอดขึ้นเรื่อยๆ แต่ก่อนมันอยู่ซ้ำนี่นี่มันถ่วมไม้แล้วตัวนี้นะเห็นไหมมันถ่วมไม้แล้ว
บ่
แต่ก่อนไม้มันยังเละขึ้นในยอดนี่ นี่
ต้นอันนี้
อืม
ต้นสนบะ
อันนี้ต้นสนเนี่ยนะ
แล้วก็ไปปลูกเป็นหัวหน้าบ้านนะคะได้ไหมต้นสน
อันนี้ ปลูกสามต้นเฮี้ยงกัน สัญลักษณ์
แม่นี่มันคือเรือดำน้ำนี่แม่
กดคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ
เกือบเลย